สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน 9 ถ้วยนะคะ ส่วนเขาเป็น 8 เหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้สานต่อความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเพิ่งรู้จักกันนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ตัวคุณก็โสดนะคะ ตัวเขาก็โสดมาเจอกัน แล้วก็ค่อยๆที่จะทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์นะคะ ความผูกพันเรื่อยไป แบบว่าไม่ได้เข้ามาแบบรีบเร่งนะ ตัวคุณเองก็ มีความ พึงพอใจในตัวเขาเช่นกันนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะสำหรับคนที่ยังมีสถานะโสด ได้สานต่อความสัมพันธ์ พลังงาน perfect timing นะคะ บ่งบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะ very soon นะคะ หมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยจะสามารถลงเอยกันได้ในไม่ช้านี้นะ การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็จะได้ลงเอย ส่วนใครที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆ ในการหันหน้าเข้าหากันนะคะ บางท่านอาจจะคืนดีกันแล้ว เป็นช่วงเวลาที่วางแผนอนาคตร่วมกันนะ ความสัมพันธ์นั้นดีมากๆนะคะ